ความเป็นมาของร้าน To Go นะคะเป็นความใฝ่ฝันมานานแล้วค่ะที่จะอยากเปิดร้านกาแฟ แต่เมื่อก่อนร้านกาแฟในจินตนาการเนี่ยจะต้องเป็นร้านแบบใหญ่ๆ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็ไปทำแบบนั้นไม่ได้ ก็เลยเกิดความคิดขึ้นมาว่ามันน่าจะมีร้านกาแฟแบบเล็กๆ ที่เป็น outdoor แต่ว่าตกแต่งสไตล์มินิมอลน่ารักน่ารักคัดสรรกาแฟที่ดีๆมา แล้วก็ ingredient หรือว่าส่วนผสมที่มีคุณภาพ เราก็ทำร้านในแนวที่ไม่มีแอร์ค่ะ อากาศโปร่งๆกลับสู่ธรรมชาติ มีโอกาสได้ทำบริษัทที่เกี่ยวกับพวกเมล็ดกาแฟ เมล็ดสารกาแฟที่ยังไม่คั่ว ซึ่งส่งให้กับรายใหญ่ ๆ ในประเทศไทย ก็เลยมีโอกาสได้มีความรู้เรื่องของเมล็ดกาแฟว่า เอ๊ะ มันแตกต่างกันยังไง มันมีไซส์มีเบอร์ยังไง ความอร่อยของกาแฟอยู่ตรงไหน เรื่องสูตรต้องคุยกับพี่ติ๋วค่ะ
สูตรกาแฟนี้นะก็ต้องขอบคุณพี่สาว คุณพระสอนเกิดพุทธที่เขาเป็นคนคิดสูตรขึ้นมาลาเต้มะพร้าวน้ำหอมคาปูมะพร้าวน้ำหอมเอสเพรสโซ่มะพร้าวน้ำหอมเอาน้ำมะพร้าวใส่ลงไปในกาแฟเนี่ยกาแฟมันจะละมุนแล้วก็นุ่ม พอเอามาผสมกับ ingredient ของเรา มันจะทำให้กาแฟนัว รสชาติมันจะละมุนมาก กาแฟของเราอะนะคะเป็นอาราบิก้าแท้100%ถึงจะไม่ใส่น้ำมะพร้าวน้ำหอม กาแฟของเราก็จะละมุนอยู่แล้วค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ร้านกาแฟเราเนี่ยเราจะไม่ใช้นมข้นหวานเป็นส่วนผสมของน้ำกาแฟเลย เราจะมีนมพร่องมันเนยและน้ำตาลทรายแดงเป็นส่วนผสม นี่คือสูตรว่าทำไมมาทานกาแฟร้านเราแล้วมันละมุนและนัว มะพร้าวน้ำหอม เนื้อเราจะเอามาเป็นส่วนประกอบในแก้วนะคะ เราจะไม่ผสมน้ำกะทิหรือเนื้อลงไปในกระสูตรกาแฟเราเลยค่ะ เราผสมน้ำมะพร้าวน้ำหอมลงไปเนี่ยนะคะกลิ่นจะไม่เปลี่ยนมันจะชูทำให้กาแฟละมุนมากขึ้นค่ะ
การผสมผสานระหว่างกลิ่นกาแฟกับกลิ่นมะพร้าวเราดูแล้วเอ้ยมันไม่น่าไปด้วยกันได้แต่จริงๆแล้วพอใส่ลงไปนะคะ นอกจากความละมุนแล้วเนี่ยมันจะทำให้แบบมีความหอม คุณสามารถแยกได้เลยอะค่ะ แยกกลิ่นได้เลยว่า มีกลิ่นกาแฟด้วยนะ มีกลิ่นน้ำมะพร้าวด้วยนะ อันนี้มันเป็นอะไรที่พิเศษมาก
ไม่ได้มีการแต่งเติมกลิ่นลงไปเลยค่ะ เราใช้ธรรมชาติ 100%การันตี 100%เลยค่ะ เราทำน้ำแข็งของเราเองเราซื้อเครื่องทำน้ำแข็งของเราเองเลยลูกค้ามาทานเนี่ยไม่ต้องกังวลน้ำแข็งเนี่ยเราใช้เครื่องกรองน้ำผ่าน UV 100% ค่ะมั่นใจได้เลยว่าสะอาดค่ะ
ระดับกาแฟของที่ร้านเราอเมริกาโน่เอสเปรสโซ่ลาเต้เราใช้การคั่วคนละแบบกันของเราไม่ใช่ว่าถ้าเอสเปรสโซ่เพิ่มช็อตเอาอีกหน่อยนึงทำให้มันดูเข้มข้นอย่างจริงไม่ใช่เราใช้ระดับการคั่วที่ต่างกันทำให้ได้รสชาติกาแฟที่ต่างกันด้วยค่ะ อย่างคั่วเข้มของเราเนี่ยอเมริกาโน่ของเรารสชาติมันจะไม่ออกเปรี้ยวก็ใช้วิธีการคั่วเข้มระดับการคั่วก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละโรงคั่วซึ่งเราก็คัดโรงคั่วมาแล้วว่าอันเนี้ยเราชอบคั่วแบบถูกใจเราอะอย่างพวกลาเต้เราก็ใช้วิธี
ต้องเป็นร้านเรา
blend หน่อยแต่ว่าเรา blend เป็นกาแฟชนิดเดียวกันนะคะแต่ blend ที่ระดับการคั่ว ที่แตกต่างกันก็เลยทำให้ได้รสชาติกาแฟที่เป็นลาเต้ก็มันความละมุนก็ละมุนขึ้นความเข้มก็ลดลงนี่คือกาแฟของที่ร้าน
อ่อนหน่อย
เรื่องของกาแฟถามว่ามีประสบการณ์มาไหมก็มีนะคะเพราะว่าเคยทำงานเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทที่เขาขายส่งเมล็ดกาแฟทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะมีโอกาสมีความรู้ได้เห็นโรงคั่วได้เห็นอะไรทุกสิ่งอย่างถามว่า รู้มามากไหมก็คิดว่ารู้พอที่จะทราบได้ว่ากาแฟที่ดีมันเป็นแบบไหนแล้วเขาคัดกาแฟกันยังไงอันไหนเขาเรียกที่เป็น defect กาแฟเมล็ดต่างกันเนี่ยการคั่วต่างๆระดับการคั่วเนี่ยก็ทำให้ต่างกันหมดทุกอย่างเลยค่ะบางแห่งเขาก็จะ blend กัน blend ของแต่ละที่ก็แตกต่างกันค่ะอาจจะ blend เป็นต่างสายพันธุ์เขาเรียกต่างสายพันธุ์ก็คืออาจจะเป็นโรบัสต้ากับอาราบิก้าอย่างของเราเนี่ยสายพันธุ์เดียวกันแต่เรา blend โดยใช้วิธี ระดับการคั่ว ค่ะ
เรามีที่อยู่ที่ตรงรังสิตช่วงปี 2554 ที่น้ำท่วมมะพร้าวมันหล่นแล้วมะพร้าวเนี่ยมันเยอะมากเลยเป็นมะพร้าวน้ำหอมก็ไม่รู้จะเอามะพร้าวไปไว้ที่ไหนเนื่องจากว่ามะพร้าวมันเยอะ เราทำกาแฟอยู่ถ้าเราเอาน้ำมะพร้าวผสมกับกาแฟมันจะเป็นยังไงคุณประภัสสรพี่สะใภ้ก็เลยเอาน้ำมะพร้าวมาผสมใส่ในกาแฟทดลองดูเราใช้สูตรของลาเต้เราก็ทำเป็นลาเต้ขึ้นมาเลยลาเต้เท่านี้เราจะใช้น้ำมะพร้าวเท่าไหร่เราก็คำนวณดูเราก็เอาน้ำมะพร้าวมาเทผสมลงไปไม่ใช่ครั้งแรกแล้วจะ perfect นะคะเราก็ทดลองไปเรื่อยจนมันได้เป็นสูตรที่เราต้องการรสชาติตามความต้องการที่เราคิดว่าเอ้ยตัวนี้กินแล้วมันนัวมันอร่อยมันเหมาะกาแฟที่มันขมมันก็ drop ลงทานแล้วมันก็รู้สึกว่าอร่อยสดชื่นมันละมุนเราก็เลย test ให้ลูกค้าทานฟรีว่าเป็นยังไงรสชาติแบบนี้ลูกค้าทานแล้วก็ติดใจแล้วก็โอเคทำได้เลยนะสูตรนี้ก็เลยออกมาเป็นสูตรณปัจจุบันนี้โอ้หมดมะพร้าวไปเยอะเหมือนกัน <laughs> หลายร้อยลูกอยู่ อเมริกาโน่มะพร้าวน้ำหอม ตัวเนี้ยวัยรุ่นชอบเพราะว่าพอเอา อเมริกาโน่ผสมกับน้ำมะพร้าวแล้วเนี่ย จากที่มันขมปื๊ดมันก็ทำให้ drop ลงมารู้สึกกินแล้วละมุนทานง่ายขึ้นแต่ไม่หวาน แล้วก็เลยมาเป็นชาเขียวมะพร้าวน้ำหอม เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาใส่แล้วมันรู้สึกเข้ากันมาก แล้วก็เป็นกสูตรเมนูที่ชูโรงณตอนนี้ สับปะรดโหระพา เป็นสูตรที่มั่นใจว่า คนรักสุขภาพต้องทานและอร่อย อยากจะแนะนำตัวนี้ เราใช้สับปะรดกับโหระพาปั่นเข้าด้วยกัน อร่อย เชิญชวนค่ะ ราคาเริ่มต้นถ้าเป็นกาแฟร้อนเริ่มต้นที่ 50 บาท ร้านนะคะอยู่ที่ซอยลาดพร้าว 93 นะคะ เปิดเวลา 8.30 ถึง 17.00 นะคะ แล้วก็หยุดทุกวันพุธ ถ้าท่านจะสั่งผ่านไรเดอร์เราก็มีสามารถสั่งผ่านที่โรบินฮูดได้ค่ะ
ที่จอดรถสะดวกสบาย
มีที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ
คืออยู่ในวงการที่บอกนะคะเป็นที่ปรึกษาบริษัทที่เกี่ยวกับส่งเมล็ดกาแฟก็จริงแต่ว่าไม่เคยชงกาแฟเลย ก็มาฝึกอยู่ตรงนี้ค่ะ ฝึกกับพี่เขาซึ่งเขาเชี่ยวชาญมา 20 ปีเราก็ฝึกใหม่ๆกว่าจะจำ <laughs> มันก็เนาะแต่ด้วยใจรักแบบอยากทำก็มีวันหนึ่ง มีลูกค้าประจำเยอะทีนี้เราก็ชงป้าเขาก็ปล่อยแล้วล่ะมันเป็นแล้วมันชงได้ มี สองคนเดินมาซื้อเขามาสั่งเอสเปรสโซ่เย็น6 แก้วโอ้โหสบายชงเสร็จ6 แก้วป้าก็แบบวันนี้ฝีมือดีนะชงเนี่ยได้เท่ากันทุกแก้วเลยแล้วก็ ส่งให้ลูกค้าชิมก่อนแก้วหนึ่งพี่ผู้ชายที่มาซื้อเขาก็ทำ แบบทำท่าคิดหนึ่งแบบว่าเอ๊ะทำไมคิดปกติลูกค้าจะบอกอร่อยแบบทุกคนเขาทำท่าคิดนิดนึงเลยว่าเอ๊ะสงสัยเขาไม่ชอบกาแฟร้านเราอะไรอย่างเงี้ยก็คิดแบบนี้นะคะเสร็จแล้วซื้อกลับไปพอออกจากร้านพี่ก็เลยถามว่า ตะกี้แกใส่นมสดหรือเปล่า <laughs> ตกใจเลยค่ะ ไม่ได้ใส่มาอยากจะแบบเนี่ยถ้าเกิดดูรายการนี้ช่วยกลับมาใหม่นะคะ
เดี๋ยวจะชงให้ใหม่
มากินฟรีเลยอะชงฟรีเลยค่ะอีก6 แก้ว <laughs> รู้สึกผิดมากขอสารภาพ <laughs> ปกติเอสเปรสโซ่มันก็จะต้องหวานมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้มแล้วก็หวานมันแต่วันนั้นอะลืมคือนมสดเราก็ใส่อยู่แล้วค่ะแต่ว่ามันต้องเพิ่มลงไปด้วยได้แต่กาแฟล้วนๆคงจะคิดเลยนะโอ้ยกาแฟร้านนี้แม่งเลยบอกว่า
กลับมา
เดี๋ยวต้องกลับมานะคะให้ทานฟรีเลยค่ะอีก6 แก้ว ค่ะก็มันเป็นเรื่องที่เราความจริงแล้วร้านเรานี้เรื่องคุณภาพความจริงอะไรมันเกิดจากความผิดพลาดที่แบบมือใหม่นะคะแต่ว่าจริงๆถ้าไหนถ้ารู้ว่าผิดนะคะที่ร้านเนี่ยจะเททิ้งทันทีเลยค่ะจะไม่ปล่อยให้ลูกค้าไปเนี่ยเป็นกรณีผิดพลาดจริงๆเพิ่งเริ่มฝึกแต่ตอนนี้เก่งแล้วนะคะไม่ต้องกลัวค่ะอร่อยแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านที่มาที่ร้านนะคะ ชอบไม่ชอบรสชาติยังไงแจ้งเราได้นะคะเรายินดีปรับตามที่ลูกค้าต้องการตามความชอบนะคะร้านเรากาแฟเราอร่อยรสชาติละมุนไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ